ชำระเงินจะอยู่ในรายการวันนี้ครับ เข้ามาที่รายการวันนี้ได้เลย เมื่อสักครู่ที่เราทำการยืนยันคิวเสร็จไปแล้วใช่ไหมครับ นักกายภาพทำการตรวจการรักษาของตัวเองเรียบร้อยแล้ว บันทึกข้อมูล ลงราคา การรักษาเรียบร้อย หน้านี้ก็จะเด้งเป็นสถานะรอชำระเงินนะครับ และจะมีปุ่มชำระเงินให้นะครับ ก็ให้ Admin คลิกไปที่ปุ่มชำระเงินครับจะเด้งมาที่หน้าชำระเงินทันทีนะครับผม ก็จะมีรายการขึ้นมาว่ามีรายการทรีทเมนต์อะไรบ้าง หรือว่านักกายภาพจ่ายอุปกรณ์อะไรให้เป็นราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้จะมีส่วนลดค่ารักษากับส่วนลดอุปกรณ์ ซึ่งนักกายภาพกรอกมานะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์เนี่ยสามารถยกเลิกได้กรณีที่ผู้ป่วยว่าอ่ะฉันไม่เอาแล้วอย่างนี้นะครับ ถ้าหากคลินิกคุณอนุญาตก็กดยกเลิก แล้วถ้าหากกดยกเลิกเนี่ยมันจะมีเรื่องส่วนลดที่นักกายภาพกรอกมามากเกินกว่าราคารวมปัจจุบันและก็สามารถใส่ส่วนลดค่าอุปกรณ์ลงไปใหม่ได้นะครับผม และก็สามารถพิมพ์ใบรับรองทางกายภาพบำบัดได้ที่หน้า Admin นะครับ ส่วนเรื่องการชำระเงินจะเป็นการชำระเงินด้วยเงินสด และชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code คำว่า คิว อาร์ Code เนี่ยในตอนนี้คือทางเราเนี่ยจะยังไม่ได้เจน คิว อาร์ Code ให้นะครับ จะเป็น คิว อาร์ Code ที่เก็บเป็นสถานะของใบเสร็จนั้นๆว่าชำระด้วยอะไรนะครับผม สมมติผมชำระด้วยเงินสดนะครับ จะขึ้นมาเลยว่ายอดที่ต้องชำระ สองพัน ผมใส่ไปเลย สองพัน นะครับ เงินทอนก็จะคำนวณให้อัตโนมัติ เสร็จแล้วกดยืนยันชำระเงินและพิมพ์ใบเสร็จครับ ครับ ระบบจะยังเด้งเงินทอนไว้ให้อยู่นะครับ เผื่อกรณีที่ว่าอ้าวมันหายไปแล้วอะไรอย่างนี้ เมื่อให้เงินทอนคืนกับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วสามารถกดปิดได้เลยครับ เท่านี้ก็เท่ากับว่าการชำระเงินเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม และในส่วนของใบเสร็จก็จะถูกบันทึกไปในเครื่องนะครับผม เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ สามารถนำไปปริ้นแล้วก็ให้กับลูกค้าคุณได้เลยนะครับ